ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ครับพี่น้องนะอยู่กับช่องชาติชาย พาลุยครับวันนี้เนาะ พอดีป๋าเบิ่มนำมาถม ครับ ถมบีนาครับผม ตรงนี้ประมาณสี่ร้อยเที่ยวครับพี่น้องนะ ป๋าเบิ่มแก รับเหมาถมได้ครับผมนะ ก็เลยให้ ทีมงานหกล้อเรามาช่วยกันวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะเสี่ยแจ็คกำลังถอยเขาครับพี่น้องเพราะว่าเทเสร็จแล้วจะไปกินข้าวกันผมผม เอาเทเสร็จแล้วจะไปกินข้าวครับพี่น้อง พักเที่ยงพอดีพี่น้องนะ เสี่ยแจ็คเทแล้วครับผม ติดเลยพี่น้องเลย
อ๋อเดี๋ยวแจ็คติดแล้ว
ติดแล้ว อ่าเสร็จแล้วพี่น้องนะติดแล้ว มันติดแล้วมันลื่นลื่นหนาดินจมจมนิดนึงครับพี่น้องนี่ จมมันก็จมไม่มากหรอกนิดเดียว ลื่นเลยพี่น้องเห็นบ่ ยางลายสอยได้พี่น้องเลย ลายสอยนี่
ติดแล้วเดี๋ยวแจ็คติดแล้ว
ลายสอยลายบัง เพราะว่าลายสอยยาง
ลื่นเนี่ยลื่นพี่น้อง
มันน่าจะขึ้นเดี๋ยวพี่น้อง จะขึ้นนะพี่น้องต้องรถไถดึงเนาะ
รถไถดึงครับพี่น้อง
ให้เสียอมเอาสเตย์ไปก็รถไถครับพี่น้องนะ แล้วเสียอามจะดึง ครับผม นะ ไถดึงพี่น้อง รถไถคนเดียวขึ้นเนี่ยพี่น้องเนาะ หลับเลยครับผม